สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องภูผาชัยชาแนล นะครับ ก็เมื่อกี้พาน้องมนไปลำ นะครับ แล้วก็ เอ่อเสร็จแล้วก็ รีบกลับมานะครับ มาดู งานที่ ฝากไว้กับทาง รถแมคโคร นะครับ ฝากไว้กำนัน นะครับทำงานให้ นี่ครับนะ โอ้ น้ำเต็มเลย นะครับ เป็นคลองตัวยู หรือเปล่า อ๋อ ไม่น่าจะยูหรอก ก็ ตัวนี้ผมจะขุดคลองนี้ครับ ขุดคลองตามตามแบบ นะครับ เพราะว่า ตรงเนี้ย คลองตัวนี้ไม่ลึกนะครับนะเมตรเดียว นะครับ แค่กักเก็บน้ำนิดนึง ตัวนี้เป็นถนนที่ขยับออกมาจากเอ่อ เขาเรียกว่าจากไหลทาง นะครับ จากไหลทางเนี่ยยืดมาเนี่ย ผมทำไว้สามเมตรเลย นะครับสามเมตร เพราะว่าเอาไว้ปลูกต้นไม้ คลองไม่ลึกครับนะ คลองไม่ลึกแค่เมตรเดียวเอง นะครับ แต่น้ำมันมาจาก ท่อ มันมาจากท่อครับนะ นี่ นะ เห็นไหมครับ ตอนแรกบอกโซเฟอร์ว่าบอกรถแมคโครว่า ถ้า ก็ขุดคลองไส้ไก่เนี่ยอ้อมเลย นะครับ ขุดคลองไส้ไก่นี่อ้อมเป็นเป็นตัวยูขุดเป็นตัวยูเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยเผื่อเผื่อมีดินมาก็เอาดินลงมาลงมานะครับ ตรงนี้ทำเป็นสะพานข้าม นะถ้ามีดินก็เอาดินมาตรงนี้แล้วมาจอดรถได้ เอฟ ซี มาก็จอดรถจอดรถจอดรถอย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็ข้ามสะพานหรือไปจอดตรงนู้นก็ได้ ตรงนู้นก็จอดรถได้เหมือนกัน นะครับ ตรงนี้ก็จะเน้นเป็น เป็นสวนนะครับ เน้นเป็นสวนปลูกอะไรก็ได้ พื้นที่เยอะแยะเลย นะ พื้นที่เยอะแยะ น้ำนี่ น้ำนี่มันมาจากท่อนู้นเลย ขุดเสร็จปุ๊บน้ำมีน้ำเลย รวดเร็วมาก ขุดเสร็จปุ๊บมีน้ำนะครับ น้ำมันมาจาก จากท่อข้างบนนู้น นะจากทุ่งนามันจะซึมมันจะผ่านท่อมานะครับ งดงามงดงามได้ผล นะครับ กับการทำงานสั่ง ก็เราแค่อธิบายงานไว้ให้เขาพอ นะครับ นะครับ เราแค่อธิบายงานแล้วเราก็นี่เลย อธิงานอธิบายไว้แล้วก็ที่เหลือก็แมคโครเขาจะลงมือเลย นะครับ เราเพียงแต่บอกเขาว่า เอาตรงนี้กว้างเท่าไหร่ ตรงนั้นกว้างเท่าไหร่ นะครับคลองลึกเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็จัดรูปทรงแบบไหนก็แจ้งเขาเสร็จแล้วก็ก็จะ แล้วก็ปล่อยเลย ที่เหลือเขาก็จะ จัดการเอง นี่ ตรงนี้เหลืออีกหน่อยเดียวเขากำลังเกลี่ย เขากำลังจะเกลี่ยแบบดึงดินไปไปใส่ตรงกลางให้มันเป็นคูคูภูขึ้นมา เป็นคูข้างบน แต่ก็ดูก่อนนะว่าถ้าดินมัน ดินมันพอก็ทำเป็นคูได้แต่ถ้าดินมันไม่พอก็ เอ่อไม่พอก็ทำเท่าที่ทำได้แล้วกัน นะครับก็เท่าที่เขาทำได้ก็ดูก่อนว่าทำได้เท่าไหร่ นะครับตรงนี้ก็ปาดได้เลยเนี่ยปลูกต้นไม้ได้นะครับสามเมตร นะครับสามเมตรเหลือเฟือ นะครับพื้นที่ด้านหน้า ขอบถนนฟุตบาทกว้างเลย นะครับเวลาเราทำรั้วก็ทำง่าย เวลาเราทำรั้วก็ทำง่ายเพราะว่ามันมีดินแล้วที่แรกมันไม่มีดินเลย ปกติมัน ดินมันจะทรุดลงมาข้างล่างนะครับเพราะว่าเขา ไอ้ตรงไหลทางมันไม่มีดินดินที่ไหลทาง นะครับ เวลาเราทำรั้วอะไรเงี้ยมันจะทำยากก็เลยให้แมคโครมาขุดดินขึ้นมาปรับให้มันกว้างสามเมตรนะครับเวลาเราทำรั้วทำอะไรมันก็จะง่าย นี่เห็นไหมครับนี่ งดงามนะครับงดงาม ทีนี้ก็ปลูกอะไรก็ง่ายแล้ว นะครับปลูกอะไรก็ง่าย ก็เหลือแค่เอา ต้นมงต้นไม้มาปลูกก็ใช้ได้เลย นะครับรอบๆคันแท้นี่ปลูกได้หมดแหละ นะครับ พา เอฟ ซี นั่งดูทีละจุดนะ นะครับนั่งดูความงดงามนั่งดูเอ่อ งานต่างๆนะครับที่เราได้ วางไว้ทีละส่วนนะครับ นี่เห็นไหมครับงดงามเลย นะถ้าเอากิ่งไม้ตรงนี้ออกได้นี่จะสวยงามมาก นี่นะครับ เนี่ยถ้าเอากิ่งไม้กองนี้ออกได้นะ จะสวยงามเลย นะครับแล้วเรามีเงินมีทองก็ค่อยเทดินขยับจากริมถนนมา เทดินไล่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 มานะครับ คือคลองเนี่ย ถ้าคลองตรงนี้ถามว่ามันถมได้ไหมมันถมได้คลองตรงนี้นะครับถมได้นะ นะครับเพราะมันไม่ลึกนะครับเราไม่ได้ทำลึก ที่เราต้องขุดคลองเพราะว่าเราต้องเอาดินเอาดินในคลองอ่ะมาถมตรงข้างบนนี้เพื่อจะ save เอ่อ save เงินนะครับเพราะว่าถ้าเอาดินมาลงอ่ะมันมันไหลรถ นะครับ เฉพาะทำคูเนี่ย ถ้าเราไปซื้อดินมาแล้วเรามาทำคูตรงนี้นะฮะ โอ้หลายหมื่นนะครับหลายหมื่นและทำอีกแล้วทำสองฝั่งยิ่งหนักเลย นะครับก็เลยตัดสินใจว่าขุดคลองไส้ไก่เลย นะขุดคลองไส้ไก่เอาดินขึ้นมา เอาดินขึ้นมาทำเป็นไหลทาง นะเอาดินขึ้นมาเป็นไหลทาง นะครับส่วนตรงกลางก็ให้เขาขุดดินส่วนหนึ่งเอาไปปั้นคูตรงนู้นไว้ อ่าแล้วเราก็จะได้ หนึ่งคลองไส้ไก่ได้น้ำด้วยสองได้ดินมาถมตรงนี้ด้วยนะครับโดยที่มัน เอ่อ save ค่าใช้จ่ายให้กับเรา นะครับ แต่ว่างานออกมาพอใจไม่พอใจ นะครับก็เหลือตรงนี้อีกหน่อยเดียวนะครับเดี๋ยวให้แมคโครไล่ไล่ปาดให้มันเรียบ นะครับแมคโครไล่ไล่ก่อน นะแต่ลงไปตักก็ยากหน่อยนะแต่จริงๆมันก็ไม่ยากหรอก นะที่มันยากเพราะว่าดินมันยังไม่แห้งดินตรงนี้ยังไม่แห้ง นะครับเราก็ลงไปตักน้ำแล้วก็ สาดสาดขึ้นมาข้างบนก็จะชุ่มแล้ว นะ นี่ครับคลองตัวยู นะ ขุดฝีมือ สั่งงานไปแล้วเราก็ปล่อย นะสั่งงานไปแล้วก็ปล่อยให้เขาจัดการ นะครับออกมา ไปธุไปธุระก่อนสั่งงานแล้วก็ไปธุระแล้วก็กลับมาดูโอ้ ฝีมือนะครับโค้งตามที่ดินเราเลยนะเอ่อที่ดินเราโค้งไงเขาก็โค้งตาม นะครับ พา เอฟ ซี เดินดูคลองไส้ไก่ด้านหน้า นะครับ พอเสร็จปุ๊บน้ำมันดีตรงที่ว่าขุดเสร็จแล้วมันมีน้ำเลยนี่แหละ นะขุดเสร็จปุ๊บมีน้ำออกมาเลย นะครับได้ใช้น้ำเลยนะ ไม่คิดว่าน้ำมันจะเยอะอย่างนี้นะครับนะเพราะว่าตรงท่อน้ำจากทุ่งนาข้างบนมันไหลลงมาเรื่อยๆมันไหลลงมาเรื่อยๆที่นี่ถ้าเราขุดคลองไส้ไก่ต่ำกว่าท่อปุ๊บมันจะมาลงนี่ทันทีเลย นะครับเพราะว่าข้างบนนู้นน่ะเขาน้ำเขาเปิดมาเรื่อยๆอยู่ แต่ถามว่าท่วมไหมไม่ท่วมนะครับตรงนี้ไม่ท่วม นะครับ นะแต่ถ้าหน้าฝนหนักๆอ่ะ ก็ยังไม่รู้นะ หน้าฝนหนักๆไม่ไม่ไม่รู้มันคงไม่ท่วมหรอกเพราะว่ามันจะซึมออกไปเรื่อยๆนะครับมันจะระบายออกมันออกไปเอง นะครับ แต่ชอบบรรยากาศชอบบรรยากาศดินตัวธรรมชาตินะครับนะ ถ้ามีต้นมงต้นไม้ขึ้นนี่จะนี่กว่านี้นะ นะถ้ามีต้นมงต้นไม้ขึ้นนี่จะสวยงามกว่านี้ งดงามงดงามนะครับถูกใจ นี่ เป็นตัวยูเลยนะครับเห็นไหมครับเป็นตัวยูเลย นะครับ โอเคครับ เอฟ ซี ก็ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ